กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกิ่งเพรีพิณาศบัดนี้วันที่13กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่74ที่ข้าพเจ้าประสินทธิรแสงสีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปณิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาขณะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หน <an> ึ่งบทกราบราตนาไตรอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกะวาพุทธังพระะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระกะวตาธโมธมังนมัสามิสุปฏิปันโนพระกะวโตสาวกสังโคสังขังนมามิบทที่2บทบูชาพระเรีพิณาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุติรังปริณิพุโตกุเนหิธารมโนธานิปรามีหิจติสติยาวชีวังอาหังพุทธังธมังสังฆังสรณนังโตปูเชมิราตานัตตะยังธรรมังจารามิโสตินา บทที่3บทสว<อ>ดจุงน<อ>ุมเท<ะ>วดาแจนแจนเอาก้านะ่อย สมันตาจักวาเลสุอัตระคัสสันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสัสุนันตุสคโมฆะทางสเคกาเมจารูเปคิดิสิขลเตเตกันตาลิเควิมาเนทิเปราเทจคาเมตารุวะนาคาแหเนเคหาวัตุวหิเคเตผู้มาจยันตุเทวาชาลัทธาลวิสเมยักขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกย่งมุนิวรวัจานางสาวโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโออายมปัทันตาธรรมสวนากาโออายมปัทันตาธรรมสวนากาโออายมปัทันตา บทที่สี่บทสวดปุพหะภาคันมการนโมตัสสะพระกัฏวตวะรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกัฏวตวะรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกัฏวตวะรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่5บทสวดตายสรณะคมนณปอาถาพุทธังสรณะฆฉามิธรรมังสรณะฆฉามิสังฆังสรณะฆฉามิทุติยามปีพุทธังสรณะฆฉามิทุติยามปีธรรมังสรณะฆฉามิทุติยามปีสังฆังสรณะฆฉามิตติยามปีพุทธังสรณะฆฉามิตติยามปีธรรมังสรณะฆฉามิตติยามปีสังฆังสรณะฆฉามิบทที่6บทสวดสัจจคิริยาคถานนาทิเมสรณอัญยพุทโธเมสรานวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรานยธรรมโมเมสรานวรางเอเตนะสัจจวัชนสโตติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรานยสังโฆ เอเตนัชสัจจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนเมรัตนภูตาสรีระติตังธรรมังนเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนภูตาสุสีระติติเอตังนเมติรัตนังรัตนตาเยวะหังสัมมาสัมโมสาริตาวุตรเวสุวิเศษสามภูตังอัญโยยายยะยุตตาคุณายกครวะสัพพวัตตังอสุมิเตยมหีปิตเทวิยสถานติทานเทเอกังวินาตาทิตาเลสัมมาสัมภเวนะโลเกกถาติจติเลจปาตุกูดังคัมภีระยะวิสยาติทุตัสตังหัววิูยหิปันทิตา้ะเนหิวิชัญญูรุปัง เกสัรจิสุดทุวิธีตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตังปิสมุปัสสตังมานาสิสุทธปัสสะสถานังปุญญติการณามาสามุตตมะปุณญภูมังทุกขาปามุจานามุขาสระนังคตานังปูชาระเหสุปรมาณอภิปูเฉยอย่งนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสัยยถังสัมมากิเตสัมราโสโธทนาสิทธิยาจารสุวิเอศอัฏฐากุสเลหูปเสวนียังปานิหิจาปิสระนังขมณียเมวะตะสมาหิตังติรัตนังสระนังคตัมห์ นัตตินทิวังคณาเนสุณมัตสมานาปูเชมาชาปิสสะสตังสุปัสันญจิตตาตถาโนปาริยาสตาตาาตาจัดุญเยนะตถาสุเกเตนะสุขิภเวมุเตเชนะตัสสะจัดสาปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรม,มวินัยามิปประมาณภูโตโลกุตาระภิสมโยนิยโตสุพโธจังสโสวนิสัยายะจจยะายะย,าย,ายามปิโหตุวัตุเตเยปริจิโตสุปัสตะการโร บทที่8นมการสิทธิคาถาในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวเสด็จียาบโรโรจนกุมารมหฮัมมัลาประกอโธสร้าโมโหคุโตสุกโตวิมุตโตมาราสปาสสาวินิโมจียนโตปาปิสิเขมังชนะตังวินเนยามพุทธัางวรันตังศิลัสธรรมามิโลกาสนาทันจาวินายกัญจาตันเตชะซาเตชยาสิธิโหตุสพันตรายาจวินาสเมตโตธรรมโมทัสโชโยวิยะตาชาชาตุชาเซธิโลกาสาวิสุติมาคังนิญญานิโกตามาตระตตะทาลีธาตาวโหตันติกโรตุจินโนธรรมังวรัตังศิลัสธรรมามิโมหะปทาลาอุปทัชชะตาหต กันตรายัจวินาสเมนตุสะทมเสนาสุกทานุโกโยโลกาสปาปูภิกเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะ สวาตธรรมัวิธีตังกรติสร้างวรันตังสิเสนามามีพุทธานุพุทธังสมัสสีระติถิงตันเตชะตชติทโหตุสภันตรายาจวินาสเมตุบทที่บทสวนนโมการอัฏฐกะถานัโมอรหโตสมมาสมุทธัสเมธิโนนโมอุตตมธรรมสสวาดิตเวะเตนิทะนโมมหาสังฆาปิวิสุทธสีระติถิโนนโมโอมาตายาราตตาราตานตยาสัตทุกขังนโมโอมากาติตาตาตาวัตุติยาสปินโมการารุภาเวนะวิฆาจันตุ thank <laughs> you บทที่10บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมียังภควาสเกสุวิหารติกรบิลภวุตุสมิงว่าวันนี้มหาตาพิกรสังเเนาสติงปัจจมเตหิพิกุสตเตหิสเปเหวะอรหันเตหิตาสหิจารุกธาตุหิเทวตาเยวุเยนะสันิปริตาโหติภควาตังธาตนายาพิกุสังขันจัตตาโคตัุนางจุชาวากตะกายิการนางเทวานังเอตตาโคสิอย่งโคภควาสเกสุวิหารติกรบิลภวุตุสมิงว่าวันนี้มหาตาพิกรสังเเนาสติงปัจจมเตหิพิกุสตเตหิสเปเหวะอรหันเตหิตาสหิกาตุทิ ယံနုနမယံပိယေနာဘဂဝါတေနုပသံကမယာမဥပသံကမိတဝါဘဂဝတောသန္တိကေပါတိကာသပဇယမတိ อาตาโคตาเทวตาเซยทัปินามาพลาวาปุริโสสัมมัจิตังวาพาหังปัซสะเลยยปัสสะริตังวาพาหังสัมมิเยะเอวเมวาสุทาวเซสุเทเวสุอันตาริหิตาภควาโตปุระโตปาตุระหังสุอาตาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเจตวะเอกมันตังทั้งสัวเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคธาภาสิมาหะทมายุปวันนาสังวิชทวกายสมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมสมยาญาติกิตายวะอ布าชิตาสังขันติอาตาโคอราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคธาภาสิตัตตระพ นิ่ค่เหตวาอินทรียานิราคันติปันธิตาติอธโกอปปราเทวตาภวโตสันติเกอีมังคะทั้งอภารติเชตวา ขีลังเชษทวบปรีขังอินขีลังโอหะจามเมชาเตจารันติสุทาวิมลราจกุมตาสุทันตาสุสุนะคาติอัตโกภราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคะตังอภารติเกอจิพุทธังสรณังคาตาเสนะเตคามีสันติอภัยยพูมิโกห้ายามุนุสังเตหังเทวกายังมปริปูเรสันติติอัตโกภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทาสสุโลกัทาตุสุเทวตาสันิปฏิตาโหติตาทากตังงาตานญยาภิกขุสังคันจะเยภิเตภิกขเวเฮสุงอัตติธรรมทานังอระหันโตสัมาส เปิเตปิโกเวปวิสัษติอนาคตมัธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิโกวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาปวิสัษติเซยทาปิมายังเอตาระหิอาจิกิสามิภิโกเวเทวกายานังนามานิกิติเยเซวไมพิโกเวเทวกายานังนามานิเตติสามิภิโกเวเทวกายานังนามานิตังตุนาตาตาทุกังมานาสิกาโตสปาติสามิติเววัมพันติติโกเตปิโกโหัวโตปัจะโสสุภะควาเอตตะโวจะ สิโลกมนุกสามยะตภูมาตสิตายสิตาคิิะพลังหิตาสมาหิตาปุถุสีหวาสลีนาโลมะหังสาิสัมปุโโอทาตมะนาสุถาวิปัสสนนมะนาวิลาปิญญโัญจสเตยะตวะวันกะปิลาวเวตาโตอามะตยิสัทาสัพพะเกสสเนรเดเทวะกายอภิกันตเตวิชานาทะภิกขโตจะอัตปะมะกรุสุตวะพุทธัสสะสะนเตสัมปะตุรหูยานัอมนุสานะทัสนัอภเปเกสะตมะตะคุงสังอตะตริงสะตังเอกสัสะนัอมนุสานะมะตสุงอภิเก โตอามัตัยสัทธาสาวกเกศศาสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโมเยวหังกิตายสามิขิราหิอนุภู菩萨ตตาสหัสสาวยาคาปูมากาวิโรวาตวะอิทิมันโตชุติมันโตวะนามันโตยะสัตยินโมธัมมานาภิกขโมภิกุนาสมิตริมวันังชาสหัสไิมาวตายาคานานาตวานีโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนามันโตยะสัตยินโมธัมมานาภิกขโมภิกุนาสมิตริมวันังาตาขิราติสาสัสสายาคานานาตวานีโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนามันโตยะสัตยินโมธัมมานาภิกขโมภิกุนาสมิติวน อิเจเตโซลาสัสาหาซายาคานันตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสติโนมอทัมมานาภิกขมุภิกขูนาสมิติมนาเวสามิตาปัญจสตายาคานันตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสติโนมอทัมมานาภิกขมุภิกขูนาสมิติมนาภูมพิโรลาชะคะฮิโกเวกุสันนีเวสานังพญโยนาสัสซาฮาซายาคานังปริยุปาสติ กุมพลโลราชาคษิโกทศปคชตมิติวณังปุริมจัติสังราชาวิรุปุริมจัติสังราชาตาตาลทศปะัสสติกานทัพานังอธิปติมหาราชายาสถิตทศปุตตะปิตาสาวะโวอินทรามาหาผละอิทิมันโตนสุติมันโตวะนันโตยาสติโนทัมานาอภิกรรมุิกิคนาสมินติวณังทักขีนันจัติสังราชาวิรุลาโฮตศปัสสติกุมันทานังอธิปติมหาราชายาสถิตทศปุตตะปิตาสาวะโวอินทรามาหาผละ ဣတိမံတောဇုတိမံတောဝနံတောယသတိနောမထမနာအာပိကမုံဘိကຸນာသမိတိင်္ဂဝနံပာချိမာဇာတိသံခရာဇာဝီလောဘကောပသတိနာခနံအာတိပတိမဟာရာဇာယသတိတောဘုတာပိတတဘောဝိန္ဒရမမဟပလဣတိမံတောဇုတိမံတောဝနံတောယသတိနောမထမနာအာပိကမုံဘိကຸນာသမိတိင်္ဂဝနံဥတ္တရာဇာတိသံခရာကုဝေလိုတပသတိယခနံအာတိပတိမဟာရာဇာယသတိတောဘုတာပိတတဘောဝိန္ဒရမမဟပလဣတိမံတောဇုတိမံတောဝနံတောယသတိနောမထမနာအာပိကမုံဘိက เปโตรตราทีสังจะตารโดเตมหาราชาสมรรตาจตุโลทิสังทันทัลมานาอัทังสุวรรณีกบิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาราอากุวาจานิกาตาธามายาคุเกตุเวเกตุวิภูเจวิภูตโสสหจันทโนกามาเสตโทจักกินุขันธุนิขันธุจาปนาโตโอปาัญโยจะเทวะทุตโตจมันตลิจิตาเสโนจักขันธโพนาโลราชจันโนตโพ อากูปัญจสิโคเจวะติมพลูสุริยวัชจะเอเตจันเยจาราชาโนสันทคขันธปาสหาราชุพีโมท้ามนาปิกามโมพิคุณาสมิติมวนาอาตาคุณภาษานาคาเวสาลาสหัตจักการภารสัตระอากูปยคาทายาทิพียาบุณาสัตระธาจะอากูณคายาสติโนเอราวันโนมหานาโคโุปคัสติมิติมวนาเยนะคาลาเชหาสา สหัสหารันติทิพติชาปภิวิวสุตจักุเวหายาสัตตีวนามชวัตตาจิตรัสุปันนาอิติเสสนังอภิยันตธานาคาราชานามัสสุปันนาโตเขมมะมะกาสีปูโตสันนาหิวาจาอิอุบวานตานาคาสุปันนาสรณะนามกังสุพุตังสิตาวสิระหะเทนะสุมุทังอตุราสิตาภาตโรวาสวะเสตอิเทมันโตยัสตีโนกาลากัญชามหาภิสมาอตุระธนเวทัสสะเวปาจิตติสุจิตติชาปะหาราโตนะมุจิสหัสตันจาภริปุตานังสภเวโรชนะมะกาสสนะหิตวะปุริเสนังลาหุปะทรมุปาขมังสมโย อาโปจาเทวาปตวีจเตโชวาโยตธาคามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยาสัสสหามีตากรุณากไกกาอาคูเทวายาสติโนทัสเซเตตัสธากายาสเปนะนัตวันิโนอิทิมนโตชิติมันโตอานัตวันิยาสติโนมัทมานาภิกขุภิกขุนัสสปิติโกนะเวทูจาเทวาสหะลีจะอสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรากิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรากิตาณคตานิปุรากิตวาอันคูอุมันอาคูมันทถาวัลหะกั วะสูนาอโสโบเศโทสักโภปาคภูรินททโทท้าเสตเตทัสทะกายาสะเพนะนัตตะวันนีโนอิทิมันโตจุติมันโตวนัตตวันยาสัสติโนมัทมาณาภิกขมุภิกุนาสติติงมะนาอาท้าคูสะคูเทวาชาลามคีสิขาริวะอริตกาจารโอชาจัอุมาบุปาณิภาติโนวารุณาสหธรรมจอตุจัตเจเนชกาสุเลยาลุจิลาอาคุอาคุวะวาสาวาเนสิโนท้าเสตเตทัสทะกายาสะเพนะนัตตะวันนีโนอิทิมันโตจุติมันโตวนัตตวันยาสัสติโนมัทมาณาภิกขมุภิกุนาสติตินา สมานามหาสมานามนุษย์มนุษย์สุตมาคิาปสุติกาอากุอากุมโนปุสิกาอาคุระโยเทวายจลลหิตวัสินโนปารากามหาปารากาอากุเทวายาสสิโนทเซเตตะทะยาสเพนะัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตยสสินโนมธามนาภิกมุงิกุนะสมิติมนาสุกาการุมาหาอะลุนาอากุเวคันนสาสหะโอตาตะคายะหะปองโมะอะตุอากุเทวาวิจขนาสธรมันตะหะรชามิสกาจยสสิโนทานยังอาคาปชุนโโยติสะปิวา မနာပိကမုန်ပိကုနာသမိတိငွနာကေမိယာတုသ िता ယာမာကတကာတ္တယသတိနောသံပိသံပိတကာလမစေသောတိနာမဇာအသဝနိမနာတတိနောအကုအတာကုပရဏိမိတာသစေတသထာကာယာသပေနနသဝနိနောအိတိမန္တောจุတိမန္တောဝနမန္တောယသသိနောမထမနာပိကမုန်ပိကုနာသမိတိငွနာ สัิเทเตเทวนิกายาสเพนะนัตวานิโนนามันวายนาอันการจุงเยจันเยเตติธาสหะปวุตจาติมัคีลาโอคตินนามาสวรท่าเคโมคาตรังนาขังจันทวะสิตาติตังสุภามหามะปรมาโตจ่ปุตตะอิติมาโตสหะสันนังกุมารุติโสจ่าโสภคสมิติวุนาสหะสุภามหมลกันนาวะหะปวมามาปิเดสติอุปปัณโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสติโสท่าเซสาอิสระอากุบเชกวาสวตินโนเตสันจัมชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัาสเพอภิกันเตสิเดเทเวสุภามหมมเกมาระเสนาอภิการมีปัสกา ปัญธมตทบุพุฒสมันตาปิวารีธรรมาโวมุจจาโกดีนัอิติตาธรรมหเสนโอเกนหเสนนะอภิษย์ปานีนาตรมหาจาสารังกาตะวันเพรระวังยาถาปวุสโกเมโขทนาญนโตสวิชโกตัสสโสปิจถาปติสังขุโตอาศัยโยเสตันจัดสัพพังอภิญญายาวะวะาขิตะวันจะกุมาตะโตอามารตยิสัทธาสาวเกสเนระเตมารเสนนอภิกันตาเตวิจารณาทัพพิกบ เดชอาตบามากระลงสุตะวันพุทธศาสนาวีร์วีตาราเกเฮประกาศมงคนสดลงมาเป็นอิจยอยุสเปวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสตินโอมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่11บทส่วนมคคลาสุตังอเสวนาจะพาลานังปฏิทานังจะเสวนาปูชาจะปูเชนียานางเอตมมคลุลุตมังปฏิรูปะเทสวะโสจะปุเพจะกตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิทิจะเอตมมคลุลุตมังพาหุสัจจานิสปัญญาวินัยโยจะสุติกิโตสุภาติตาจายาวาจะ ตุพาชิตาจายาวาจาเอตัมมัคคลมุตตมังมาตาปิตุปทานาปุตตะธารสะสังฆโหอนาคูลาจักัมมันตาเอตัมมัคคลมุตตมังทานัญะธรรมาจริยาจัยาตะกานัญจะสังฆโหอนาวจานิกัมมานีเอตัมมัคคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌาปันจะสัญญโมอัปปมาโตจะตัมเมสุเอตัมมัคคลมุตตมังคารวะโจริวาโตจะสันตุทิจะกตัญญูตากาเลนะธรรมะสวนรค์เอตัมมัคคลมุตมัง ขันติจะโสวะจัสตาสมานะนะจัตสนงกาเลนะธรรมะากัชเเอตธรมะขลุมุตรมังตะโปจะพรามหะมะจาริยันจะอริยสัจานัทสศนะนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตธรมะขลุมุตรมังพุทธสโลกธรรมเมหิจิตังยาสนกรรมปติอาโสกังวลิสังเขมังเอตธรมะขลุมุตรมังเตเอตาทิสานิกตวานาสภัพพธรรมะปราชิตะสัพพทโสทิงขจันติตันเตสังมังคลุมุตรมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนปณีตังนะโนตังมังอธิติ โหตุขายังวิราคารามตังปณีตังยะทัชคาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธรรมเณรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุยังุเทเสถโธปริวันณีีสุจิงสมาธิมานันตะดิกัญญมาหุข้ามาธินาเตนะสมโณวิชติอิธรรมปิธรรมเณรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุเยปุคละอัตตะสตังวัสสธา จตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกิเนยญาสุขตาสาสาวกาเอเตสุตินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเกตุรัตนาณีตังเอเตนัสเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะธเนนะนิกามิโนโคตะมัสสะนามิเตปฏิปตาอมตาวิไคหะรัฐามุธานิพุติงคุจมานาอิทัมปิสังเกตุรัตนาณีตังเอเตนัสเจนะสุวติโหตุขีนาหบูดานังนาวังนาธิสัมภวัง วิรัตาจิตตายติเกพวสมิงเตคิตนาพีจะอวิลอวิลลัยคินทานิปันติทีรายยายัมปฏิปโปอ,อิธัมปีสังเกตรตระหนาปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวติโพตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตา,าเวชิตังเสยโยยาจาย,ยัางอิตราปรชาอัตตะทันตัสสะโพสัสสะนิจจังสัญญะาจ,าจ,าจารินโนเนวะเทโวนะคันตะโณนะมาโรสหะพมามุนาชิตังอปิชิตังกิยิลาตถาลูปัสสันตุโน,โน บทที่สิบสี่บทสวดเกปุตสูหัสสีตมีทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอะระหัาสัมมาสุบเทนะเอตตุเมหะอนุสเวนะมาปารามปะรายามะอิติกิรายามะปิตกะสัมปทานีนะมาตะกะเหตุเมนายะคะเฮนะมาอาการะปาริวิตะเกนะมาทิฏินิจานะณันติยามะปะรูปตาเยมะสมโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตนาวาชานเลยาธาอิเมธรรมาอกุสละอิเมธรรมาสาวาชาอิเมธรรมาวิญโยขะราหิตาอิเมธรรมาสมมตาสมัทินะอาหิตายาทุกขายาสังวัตติอัตาตุเมเหภาษาเฮยาธายาธาตุเมเหอัตนาวาชานยาอเมมธลย อิเมธมะอนาวัชยอิเมธมะวินยูปัสสาอิเมธมะสมปตาสมาตินาหิตายาตุคายาตวัฏติอัตฐะตุเมเหอุปสัมปช้าสวิหะเลยยาธาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตอมปมายูงฉรูปนิตศาสนาสันติตานาเอตังพยายามมรณะเป็ขมโนปุญญานิการเยราธาสุขะวะหานิอุปนิยติชีวิตตอมปมายังฉรูปนิตศาสนาสันติตานาเอตังพยายามมรณะเป็ขมโนโลกามิสังปาจาเฮสันติเปโกโยทักกายนาสังยมวาจายาุตจัยตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมโนุะโรติปุญญังธมโมหะเวรคติธรรมจาริธมโมสุจินโนสุขมาวะหะติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงคจติธรรม สมมควมสิสุตติยาสเปสังฆาราทุคาติยาทาปัญญายปสติอธนิปินทติทุกเคสมมควิสุตติยาทัเปธมานาตาติยาทาปัญญายปสติอธนิปินทติทุกเคสมมควิสุตติยา บทที่สิบหกบทสวดอปนกชาดกอปนกัตธะนาเมเกตุติยังอหุตกิกาเอตาธัญญายาเมทาวีตังคันเถยาอปนกัชะหูเวงสรนังยันติปะปตานิวานานิจัอาราเมลุคาเจตยานิมนุสาพียตาเจตานิตังโคตรนังเขมังเนตังสระมุตตะมังเนตังสระมามะขมัสพะตุขะภูมุจติโยจะพุทธันจะธรรมัญจะสังขจะสรนังขะโตจะตาริอริยสัจนะนิสัมมะปัญญาปัจจติทุกขังทุกขะธมุปาทังทุกขะทัจจติกังอริยัญจะอัตถังขีกลางหนัง เอตังโคสระณังเขมังเอตังสระณามุตตะมังเอตังสระณามะคะมาสะพะตุขะภูมุจติ บทที่17บจทสดพระเทกรกรตะกตะถาอตติต่งนาม,มาเคระมียยะปฏิกัรแค่นาคต่างบุคคลไม่ควรคำถึงสิ่ง,ถ,ง,งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัติสติตัมปะฮีนันตังอปตะจะอนาคตัง,งสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอยังไม่ถึงปัจจุบันนันจจโยธรรมังตาตาตาท,าทาวิปัสสติอสังฮิรังอสั่งปูปังตาวิธรรมมนุปลูหิเยเขาบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุด พราะว่าความผัดเปลี่ยนกับมัจจุราชผู้มีเศนาใหญ่นะานย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหและธรรมตาตีต่างตาวเวพระเระโตตีสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดการทั้งกลางวันและกลางคืนนะั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด,ด้วยประการชนีนแ้แหลบทที่สิบแปดบทสวดปีนะครับปัจเวคณะปะถาแปรฉลาโทมโมหิชฉลาอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วมผลความแก่ไปไม่ได้พยาตีทมโมหิพยาติอนตีโตเรามีควาามา,า,า,วามมมเเจจ็็บบล้ไปธรรดดะ่่ไไไ มรณธรรมโมหิมรณาอนติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาเจ้าโลคผลความตายเป็นได้สเพหิเมปิเยปิมนาปิมนาภพาวูวินาภาวูเราจะเล่าเว้นเป็นต่างตาคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของและของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกโกิกรรมทายาทุกรรมโยนิกรรมฟันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นหุ้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมกริซามีกรรมยนาวบาป์วาปาปังวาสัตทายาทุภกริสามีเราทำกรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องแล้ผลของกรมนนั้ๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินาถเจวีทิตฏพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทที่สิบก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจตนิทุกขพยาปิตาจตนิพยาโสกปตาจตนิโสกขโหตุสาเภวิปานิโนเอตาวาตาจะอาภิสัมพันธังบุญญาสัมพันธังสาเภเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติทิฏฐิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลักขตุสัพปทาภวนาภิรตตาหูดุขจันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจายังผลัอรหันตานันจเตเชนารักขพัทธมิสัพพะโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคัถาหันทมยังปฏิทานคัถาโยปนันเมเสยาเทวตาสันติวิหารละสินีทุเบกคเลโพธิคาเลแต่หิง้งตหิงตาธรรมทานเนนาภวันตุปูชิตาโสทิงกะโลเตทาว,วิหารลมันทะเล <c oughs> ยาเทวตาสันติวิหารละวสินีทุเบคาเลโพธิคาเลต่หิงต่หิงตาธรรมทาเนนะพวันตุปูเชตาโสทิงกะลเตทวิหารวันทะเลเทราจัมมัชานวกาจัพพิโกโวทาลาวิกาธานปฏิอุปัสกาขามาจะเทสานิขมาจะอิสระสปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาภูชาเยปิจะอันตสัมภาวะสังเสทิชาตาอัฐโวกปาติกานิญานิกังธรรมวราปฏิจะเตสเพปิทุกขจักโรตุสังขยาตุจีรังสตังธรมโมธรรมมาราจปุขละสังโฆโหตุสมะโควะอัตายาจาริตายาจะอามิลัคตุสัะธมรรมโนวุิงสมปส บทที่ยีิบเบทสวดสภาพปฏิธนาขถาแปลพระราชินิพนธ์ในรัชกาลที่4ท่านทมพยาปฏิธนาถาโยพนมเซพุญญสิธานิกตาสายานัญญานิกตาณิเมเตยศชาปะคินโยหนตุสตาณันตาปมานาการเยปิยาคุณาวันตาจัมัยหังวาตาปินตาทิโยทิถามเมจาปยาทิท่าวาอันเยบ้าชะโตเวรินโนสิสัตตาติทันติโลกะสมิเตภูมาจตุโยนิกาปัญเจกจัตุโวกาลาสังสลันตาภวภเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนภะฌานันติเทวาเตสังนิเวทิยู ไมอยากตีนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทธาโหนตุอเวลาสุขชีวินโอเคมาประธานจะาปพนตุวเตตาตาสินจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีปรองมาจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในวันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีบานาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกานและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกัมเนศสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตตตววว์์์เเเเเเเหหหหหลลลล่่่่่าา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 านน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 นััััััั้้้้้้้้จจจจงงงงงงอออออุโมมมทททททถิดดขขขสสสใใยยไรบบบกกพพีึแ เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสาทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอข้อคัาอันนี้ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจธรอธิี่านอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยาบทส่วนมนต์พระสมพระปิริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกฝ่ายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยาบทและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพระรีพระนาดโ d o m ล่านีที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างใในนนนอออาาาคคคคตตขจงงงเรรรรรรียยมมด้วุภพพพแแห่ะะะิลล あと。 บุญกุศลกับข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบุญระบุนี้จงส,องสาา่องสุนทรภูมีเจตสัตาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภา,านวนาทุกท่านขอจงปลอดจากโรคจากภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ใจทั้งสิน้นขอประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชะนะตัวประสากละมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยชนะสามส,สมบัติปีวัสมบัติมีดวงตางเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งคืออายุุวะสกษ์ใช้ทญนุาบกับบคครรอัวยศเรษฐีททุก่านครับสาธุ